สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิด ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ครอบครัวไพรพนานนท์ จัดพิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณพ่อทินกร ไพรพนานนท์ ประธานชุมชนศรีเพชรการเคหะ คืนแรก ณ บริเวณลานชุมชนศรีเพชรการเคหะ หมู่ 6 ตำบลบางเมืองใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ที่ลานชุมชนศรีเพชรการเคหะ ตำบลบางเมืองใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ครอบครัวไพรพนานนท์ นำโดยคุณแม่สอนศรี ไพรพนานนท์ ได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณพ่อทินกร ไพรพนานนท์ ประธานชุมชนศรีเพชรการเคหะ ซึ่งท่านได้ถึงแก่กรรมด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา สิริอายุรวม 80 ปี โดยในคืนแรกได้มีนายสัมพันธ์ จาตุรนต์ กำนันตำบลไผ่ชะเลือด นางสำเริง ทามโสภา อดีตกำนันตำบลไผ่ชะเลือด คุณแม่สอนศรี ไพรพนานนท์ และครอบครัวไพรพนานนท์ ร่วมเป็นเจ้าภาพ ซึ่งได้นิมนต์พระสงฆ์สี่รูปจากวัดไตรสามัคคี มาสวดอภิธรรม เพื่อบำเพ็ญกุศลแก่คุณพ่อทินกร ไพรพนานนท์ โดยมีนายมานะชัย หัสมาคะ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยคณะบริหาร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเมือง กำนันณรงค์พล ทองกร กำนันตำบลบางเมืองใหม่ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบลบางเมืองใหม่ ตลอดจนคณะกรรมการชุมชนศรีเพชรการเคหะ เจ้าหน้าที่ อสม. ตำบลบางเมือง คณะครู กศน. อำเภอเมืองสมุทรปราการ รวมทั้งญาติสนิทมิตรสหายและผู้ที่ให้ความเคารพนับถือมาร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ทางครอบครัวไพรพนานนท์ได้กำหนดพิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณพ่อทินกร ไพรพนานนท์ ประธานชุมชนศรีเพชรการเคหะในเวลา 19 นาฬิกา บริเวณลานชุมชนศรีเพชรเป็นเวลา 5 คืน เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 และวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 10 นาฬิกา จะมีพิธีสวดพุทธมนต์บังสุกุลถวายภัตตาหารเพล พระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ และเวลา 17 นาฬิกา จะมีพิธีฌาปนกิจศพ ณ เมรุวัดไตรสามัคคี ตำบลบางเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ
นี่เราคุยกันใหม่นะ ประจำไปเลยนะ ถวายน้ำให้พระมาใช่ไหม จุดธูปนี่พี่เจ๊
ก็น่าติดตาม ไม่ใช่
ทุกขัง นามรูปั
อนัตตา
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี